สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS 15 Beta 2 ตามออกมาให้อัปเดต ให้ทดสอบทดลองกันต่อแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 15 Beta 2 ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ หรือในคำอธิบายใต้คลิปครับ แต่เวอร์ชันที่ปล่อยออกมาตอนนี้ ยังคงเป็นเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาที่ลงทะเบียนชำระเงินรายปีกับ Apple นะครับ เวอร์ชันฟรีสำหรับผู้ใช้ทั่วไป จะปล่อยออกมาให้อัปเดตกันในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ การอัปเดตเป็น Beta 2 นี้จะส่งผลอย่างไรต่อความเร็วและแบตเตอรี่ เราไปทดสอบแล้วไปชมผลลัพธ์พร้อมๆ กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15 Beta 2 บน iPhone X ความเร็วในส่วนของ CPU Single Core และ Multi Core ดีขึ้นทั้งคู่เลยครับ โดยความเร็ว Single Core เพิ่มขึ้นพอสมควร และ Multi Core เพิ่มขึ้นพอประมาณครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ผลการทดสอบความเร็วใน iOS 15 Beta 2 บน iPhone X ความเร็วน่าพอใจมากทีเดียว ความเร็วดีแบบนี้แบตเตอรี่จะมีข่าวดีสำหรับรุ่นอินดี้ iPhone X หรือไม่ เราไปชมผลการทดสอบกันเลยครับสำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS 15 Beta 2 สูบแบตเตอรี่โหดสุดๆครับ ตั้งแต่เคยทดสอบมาไม่เคยเจอโหดแบบนี้ โดยซดฮวบๆไปถึง 21% หรือ 99% ทำ New High กันไปเลยครับ นี่แบตเตอรี่นะ ไม่ใช่บิตคอยน์จะลดอะไรกันนักหนา งานนี้ต้องส่ง feedback กันรัวๆอีกแล้วครับ การอัปเดตเป็น iOS 15 Beta 2 บน iPhone X นี้ ความเร็วดีขึ้นมาก แต่ในขณะเดียวกันก็ซดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมากทีเดียว เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้คงต้องตัดสินใจเลือกแล้วครับ อยากได้ความเร็วแต่ซดแบตเตอรี่หรือเปล่า หรือจะรอดูผลการทดสอบอีกทีใน Beta 3 แล้วค่อยตัดสินใจก็ยังทันครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ